คาถาพิกชีวิตร้อยแปดจบหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทสวดให้พระราหูคลายพิกดวงชะตาปลดปล่อยจากร้ายกลายเป็นดีบารมีบังเกิดชีวิตพุ่งทยานร่ำรวยแขวคาดให้ชีวิตสว่างสวยดังพระอาทิตย์ ปฏิหารมียานยังรู้ตั้งนโมสามจบแล้วสวดพระคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตต ah. ิยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุส ah. ุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจัตุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัตุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัตุมะอาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปา mutually มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปา mutually มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัส l y มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตต ah. ิยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปา mutually มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปา mutually มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัส l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจัสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุส ah. ุริยังจันทังปามุตจัสุมะอาอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจ a l l y มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุส ah. ุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจสุมะอ l อุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอ l อุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y นะอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตต ah. ิยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจสุมะอ l อุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอ l อุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y นะอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนาโมวิมุตตานังนาโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนาโมวิมุตตานังนาโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุจจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุร ah. ิยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทัง ปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจ a l l y มะอาอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปามุตจสุ